เอาละครับช่วงนี้เราก็อยู่กับคนที่จัดทำโพลของสวนดุสิตโพลทุกท่านนะครับผม
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่คนทำสวนดุสิตโพล
เราอยู่กับหนุ่มหล่อสาวสวยของที่นี่อย่าเอาสิ
นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวกันหน่อย
แนะนำตัวทีละคนดีกว่าจากทางด้านนู้นเลยครับหนุ่มหล่อของเรา
ชื่อบอสครับชื่อบอส
คณะอะไรครับผม
คณะครับโภชนาการและการประกอบอาหารครับ
อันนี้เป็นแฟนเก่าทาทายังนะคะ
หน้าเหมือนหน้าเหมือน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่เปรมแปรเทค
ค่ะ ชื่อบุตรค่ะ อยู่คณะวิทยาการจัดการ
น่ารักมากน้องบุตร
ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อรอนครับ อยู่คณะโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการครับ
พี่กามชอบเทปนี้
ทำไมอ่ะ
อีกแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นยังไม่ทันแนะนำตัวให้ครบคนเลยอ่ะ
ต่อ
สวัสดีครับจอนนี่ครับ คณะนิเทศศาสตร์ครับผม
สี่คนนี้คือ top 5
เริ่มแรกเลยครับผม การได้มาเป็นดาวเดือนของคณะเนี่ย เราได้มาเป็นได้ยังไงครับ
ก็เป็นรุ่นพี่มาเห็นครับ แล้วก็ถูกเลือกให้มาอยู่ในคณะ
แล้วแกโชว์อะไรแล้วแกโชว์อะไร
รำมโนราครับ
รำมโนรา
ชอบตั้งแต่เด็กครับ ก็เหมือนตอนเด็กแม่ทำงานแล้วกลับบ้านไปก็ต้องอยู่คนเดียว แม่ก็เลยให้ไปเรียนกับเพื่อนแม่ฮะอยากเรียนด้วยมันรู้สึกก็เป็นการฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียงแหบจะไม่มีอยู่แล้ว
ขอดูนิดนึงได้ไหม
นิดนึงนิดนึง
ได้ฮะได้ฮะ
เอ๊ะเหรอ ท่าเดียวเขาโชว์ท่าเดียว
ธรรมชาติเลย
ดีจ้ะ
มาจากภาคใต้มาถึงลำเมืองจังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
นราธิวาสโอ้
แป๊บนึง มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อะ แบบเนี่ยเห็นปะมันเป็นยุยยุยเยลลี่เยลลี่อะ แบบ oh my god คือแบบลองแตะดิ
มันไม่มีชีวิต
oh my god น่ากลัวมากโอเค
อ่ะต่อ
ไปนะคะน้องเรินนะคะ
ดูจะชอบเป็นพิเศษนะน้องคนนี้
น่ารัก
น้องรอนเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
อ๋อเป็นลูกครึ่งครับครึ่งอเมริกาไทยครับผม
พลอยนี่ก็ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นอะไรครับ
ไทยญี่ปุ่นดินแดง เรียนเรื่องบริการอย่างเช่นอะไรเป็นจวด
เป็นไกด์ครับผม
เป็นไกด์สมมุติว่าพี่พลอยลุกขึ้นมา นี่มาเที่ยวที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครั้งแรกลองพาทัวร์ดูยังไง
สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ณจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือน้ำพุของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าน้ำตกครับเนี่ย
มันเป็น
เดี๋ยวน้องคะ
ครับ
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาพาเที่ยวยังไม่ทันไปไหนเลย อันนี้จะ
ไม่
ขอเบอร์
คนนี้เขาไม่ได้มีดีที่แบบเฮ้ยเขาเรียนคณะแบบเขาเรียกอะไรการเขาเรียกอะไรนะ
การท่องเที่ยว
จริงๆแต่ว่าความสามารถพิเศษก็คือการเต้น B-boy
ละ
yes
เต้น B-boy ได้
yes
นิดนึงได้ไหมครับ
เต้นได้นิดเดียวครับ
ขอดูนิดนึงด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 ึง
โอเค
เยี่ยมมากสมกับเป็นเด็ก อเมริกัน
มาที่น้องบุตรบ้างดีกว่า เป็นไงบ้างก่อนที่จะตอนที่เราเข้ามาเราโชว์ความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
โชว์รำไทยค่ะ
โชว์รำไทยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราต้องแต่งชุดไทยเลยปะ
ใส่ชุดไทยเลย
เราทำยังไงให้แบบเราแบบเด่นกว่าคนอื่นนะแก คนอื่นเขาไม่มาเต้นเขาไม่มาแบบฮิปฮอปเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วแกรำไทยแกชนะได้ยังไงอะ
คงเป็นที่บุคลิกมั้งคะ บุคลิกดีอะไรอย่างงี้เวลาใส่ชุดไทยมันก็ช่วยเสริมบุคลิกไง
แล้วมีคนมาจีบไหมพอรู้ว่าเป็นดาวหรือคนไม่กล้าจีบ มันมีสองแบบนะแบบมาลุมจีบกับพอมันเป็นดาวเนี่ยไม่กล้าเลยอ่ะ
ก็พอมีนะ แต่ไม่ถึงขนาดจีบอะหนูเห็นแค่แบบมาขอไลน์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ให้
โอ้ยแค่ขอไลน์ก็เหมือนจีบแล้วแก
กันเองหรือเปล่า
โอ้
ไปเราคนต่อไปดีกว่า
คนนี้ครับผมสวัสดีครับพี่เปรมโอ้
สวัสดีค่ะ
ได้เจอพี่ทาเท้า
เดี๋ยวอาจจะโดนซวยได้นะคะเป็นไงคะแบบแป๊บนึงนะก่อนที่จะแบบ คุยกับเขาคือแบบปากเขา glow เป็นแบบอ้ำอภิชาติมากเลย แล้วก็หน้าแบบ อุทัยทิพย์นางแบบอุทัยทิพย์อะไรอย่างเงี้ย
เด็กแว้นเก่า
ใช่มากเลย
แว้นเก่า
ปกติคือเรียนคณะ
โภชนาการและการประกอบอาหารครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ล่ะครับผมเพราะว่าผู้ชายไม่ค่อยชอบทำอาหารเหรอครับ
ชอบครับชอบคือแม่อยากให้ทำเลยฮะโตไปอนาคตจะได้ทำอาหารได้ ครับเป็นพ่อบ้านที่ดี
เมนูเด็ดเลยเนี่ยที่เราว่าเราทำได้อร่อยแล้วก็มั่นใจมากๆคือ ไม่เอาแบบ
ไปปะแก
งั้นเอาเป็นแกงพะแนงกันครับ
แกงพะแนงครับผมอ่ะทำให้ดูตรงนี้เลยโชว์ความสามารถ
ไม่ใช่
อ๋อไม่มีเหรอ
ได้ข่าวว่าแบบ ไม่รู้ดิคือแค่นั่งข้างๆมันก็แบบ รู้สึกว่าแบบมันมีพลังอะไรบางอย่างอะพี่กราฟ
อะไรครับ
กล้ามเขาใหญ่มากอุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบแข็งมากอะ
อะไรแข็ง
กล้ามแข็งมาก
อ๋อกล้ามแข็งมาก
เข้าฟิตเนสเนี่ยฮะ
เข้าฟิตเนส
ครับเลิกเรียนก็เข้าฟิตเนสตลอด
แล้วก็ไปส่องผู้ชายในฟิตเนสอะเนาะ
ใช่ของผู้ชายชอบเลยกล้ามบึกๆอายแล้วค่ะ
อ๋อโอเคงั้น
ไม่ใช่
งั้นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คงไม่อายนะคะ ที่จะโชว์อะไรนิดหน่อยในวันนี้นะคะ
โชว์อะไรเหรอ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง